ช่วยรองรับแรงกระแทกและการคืนตัวที่ดีนะครับ เวลาเราลงเท้าแล้วก็ไปลงเท้าแล้วก็ไปแตะแล้วก็ไป รองเท้าที่สามารถใช้งานบ่อย ใช้งานหนัก ใช้งานซ้ำๆบ่อยๆ ในกิจวัตรประจำวัน สวัสดีครับ เด็กช่อง HugRun นะครับ คลิปนี้จะมารีวิว นี่ครับ Mizuno Wave Raider ยี่สิบเจ็ด ครับ พัฒนามาถึงรุ่น ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ตระกูล Wave Rider ถ้ากล่าวย้อนกลับไปก็รุ่นแรกที่ออกสู่ท้องตลาดนะครับ ก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เลยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง รุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็จะรีวิวฉบับ HugRun นะครับ ส่วนตัวผมเองครับ ตระกูล Wave Rider เคยใช้สมัยเข้าวงการวิ่งใหม่ๆนะครับ ผมใช้ตัว Wave Rider สิบเก้า และก็ ยี่สิบ ครับ ตอนที่ใช้ Wave Rider สิบเก้า ตอนนั้นใช้ไซส์ตรงกับรองเท้าทั่วไปที่ใส่ แต่ไปใช้ สอง อี ครับ มี มีรุ่น สอง อี ด้วยนะครับ ก็คือหน้าเท้ากว้าง ตอนนั้นใส่อยู่เบอร์ เก้า ยู เอส ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เก้า ยู เอส นะครับ แล้วทรงของ เก้า ยู เอส ตอนนั้นแต่ใส่ สอง อี ตรงนี้จะกว้างครับ กว้าง ทรงไม่สวย ถ่ายรูปออกมาไม่สวย พอตอนที่ขยับมาใช้ Wave Rider ยี่สิบ ผมก็เลยเปลี่ยนจาก สอง อี เป็นขนาดธรรมดา แต่เพิ่มไซส์เป็น สิบ ยู เอส นะครับ รูปทรงตรงนี้ก็เรียวประมาณคู่นี้เลยครับ ที่เคยใช้มา สอง รุ่น มาดูคุณสมบัติเบื้องต้นของตัว Wave Rider ยี่สิบเจ็ด นะครับ ผมจะเรียกสั้นๆว่า Rider ยี่สิบเจ็ด นะครับ ดูส่วนบนเลยนะครับ ตัวผ้า Upper ครับ ตัวผ้า Upper เป็นผ้า Airmesh นะครับ มีคุณสมบัติบางเบา ระบายอากาศได้ดี ก็จะมีโลโก้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับ ด้านใน ด้านนอก และตรงมุมนี้ก็จะมีเขียนไว้ Wave Rider ยี่สิบเจ็ด นะครับ ส่วนตัวเชือกให้ความยาวมาพอเหมาะพอดีเลยครับ จะต่างจากรองเท้าบางรุ่นที่ให้มาสั้นเกินไป พอร้อยรูที่จะรัดข้อเท้าแล้วทำให้เหลือเหลือพื้นที่เหลือที่จะรัดน้อยเกินไป แต่นี่ก็ให้มาพอดีนะครับ รัดดูแล้วมั่นคงโอกาสหลุดยากโอเคเลยครับ ใช้ได้เลยครับ สำหรับตัวเชือกร้อย ลิ้นรองเท้าก็จะเป็นตัวผ้านวมนุ่มๆนะครับ รวมถึงตรงรัดข้อก็จะเป็นนวมคล้ายๆตัวเดิมเลยครับ พื้นสามารถถอดได้นะครับ พื้นสามารถถอดได้ ผ่านจากจุดตัว upper ไปนะครับ มาดูจุดที่สองนะครับ ก็คือ Mizuno Wave ครับ นี่ครับ เป็นสีฟ้าๆนี่นะครับ ตัว Mizuno Wave เป็นแผ่นคล้ายๆแผ่นแผ่นคาร์บอนนะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ทั่วพื้นรองเท้าเลยครับ หุ้มโดยโฟมนะครับนี่ ช่วยเรื่องการทรงตัวรองรับแรงกระแทกนะครับ รองรับการเคลื่อนไหวไปข้างหน้า และเปลี่ยนถ่ายน้ำหนักให้ราบลื่นนะครับ ในการวิ่งนะครับ นี่ก็เป็นตัว Mizuno Wave นะครับ ตัวนี้ครับ มาดูส่วนที่สามครับ Mizuno Enerzy Foam นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโฟมหุ้มเจ้าตัว Mizuno Wave ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนแซนด์วิชนะครับ เหมือนแซนด์วิชเลย เป็นโฟมที่มีความยืดหยุ่นนะครับ นี่ครับ มีความยืดหยุ่น เป็นโฟมที่มีความยืดหยุ่น ช่วยรองรับแรงกระแทกและการคืนตัวที่ดีนะครับ เวลาเราลงเท้าแล้วก็ไป ลงเท้าแล้วก็ไป แตะแล้วก็ไป นุ่มเบา แต่ไม่ยวบนะครับ แต่ไม่ยวบนะครับ ไม่ยวบไม่ย้วย ไม่ยวบไม่ย้วย นี่ครับ ตามคลิปเลย ไม่ยวบไม่ย้วย มาดูข้อต่อไปข้อที่สี่นะครับ Outsole ครับ ตัว Outsole เอ็กซ์ สิบ นี่ครับ เป็นพื้นยางของ Mizuno นะครับ ที่พัฒนาให้มีความแข็งแรงทนทาน เพิ่มการยึดเกาะนะครับ เวลาจังหวะที่เราลงเท้าให้มีความมั่นคงนะครับ ตัว เอ็กซ์ สิบ ตัวนี้นะครับ แต่เมื่อมีความมั่นคงแข็งแรงทนทานแล้ว ก็ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักที่มากขึ้น ก็คือเจ้าตัว Mizuno ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่า รองเท้าสายเลสซิ่งสายทำความเร็วนะครับ มาดูเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของ Rider ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ของไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ ไซส์ สิบ ยู เอส อยู่ที่ สามร้อยสี่ กรัมนะครับ drop สิบสอง มิล ส้นเท้า สามสิบแปดจุดห้า มิล ปลายเท้า ยี่สิบหกจุดห้า มิลครับ ปลายเท้า นี่ก็เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ ของตัวรองเท้า Mizuno Wave Raider ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบดูนะครับ ออกไปทดสอบวิ่งทั้ง Easy แล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปจนถึงระดับความเร็วที่ผมไหวนะครับ จะไม่ฝืนนะครับ แล้วจะมาสรุปให้ฟังถึงความรู้สึกในการใส่รองเท้า Wave Raider ยี่สิบเจ็ด ไปออกวิ่งกันก่อนครับ ครับการทดสอบ test รองเท้า Wave Raider ยี่สิบเจ็ด จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนะครับ ระยะทางอยู่ที่ แปดจุดแปดห้า นะครับ pace ไล่ตั้งแต่ช้าก็ก็แปดเลยครับ แปด เจ็ด หก แต่ไม่ยังไม่ไปแตะถึง ห้า นะครับ ลอง test ประมาณ ช้าๆ ประมาณนี้ดูก่อนนะครับ เอาความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มใส่ก็คือมีความกระชับนะครับ เชือกรองเท้าก็รัดง่าย ล็อกข้อเท้าก็โอเค แต่แต่ความรู้สึกเวลาวิ่ง มันจะออกตรงตรงข้อเท้าเหมือนมันจะหลวมๆนิดนึง แต่ถ้ารัดแน่นก็กลายเป็นรัดหลังเท้าแน่นนะครับ พอเริ่มออกวิ่งทดสอบนะครับ ไปสักพักตัว upper ผ้า ถือว่าระบายอากาศได้ดีนะครับ เย็นสบายเลย พื้นพื้นเวลาเราสัมผัสสัมผัสกับถนน ทดสอบวันนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ พื้นค่อนข้างแข็ง พื้นรองเท้าเมื่อสัมผัสพื้นก็มีความมั่นคงแข็งแรงดีครับ ตัวโฟมก็ยืดหยุ่นนุ่มนะครับ นุ่มแต่ไม่ย้วยนะครับ นุ่มแต่ไม่ย้วย ถือว่าเป็นรองเท้าที่ใช้ใส่ซ้อมได้ดีนะครับ ถามว่าเหมาะเหมาะกับใช้งานแบบไหน ถ้าถ้าเป็นส่วนตัวผมเองนะครับ ได้ทั้งลงงานวิ่งแล้วก็ใช้ซ้อมที่จะเหมาะสุดๆ ก็คือใช้ในการซ้อม ซ้อมเป็นประจำก็คือใครที่ใช้รองเท้าในการซ้อมวิ่งบ่อยๆ เหมาะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง Easy Run ในอัตราการเต้นของหัวใจแบบโซนสองโซนสองนะครับ วิ่งสบายๆ วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่เน้นความเร็ว และถ้าเป็นซ้อมวิ่งแบบ long run ได้ไหม ผมว่าได้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบ โล ยี่สิบเอ็ดโลไปกระทั่ง สามสิบ ผมว่าน่าจะได้สบายๆเลยครับ แต่ถ้าจะให้ทำความเร็วเหมือนรองเท้าสาย racing สาย speed ก็ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะรองเท้าค่อนข้างมีน้ำหนักกว่าสาย speed รุ่นอื่นๆนะครับสรุปเลยครับ สรุปแบบฉบับ HugRun นะครับ สรุปแบบฉบับ HugRun ตัวผมเองเหมาะที่จะใช้ในการซ้อมนะครับ วิ่งเบาๆ วิ่ง easy วิ่ง long run โซนสอง วิ่งยาวไม่เน้นความเร็ว วิ่ง long run วิ่งยาวๆได้ สิบ กิโล ยี่สิบเอ็ด กิโล สามสิบ กิโลได้เลยครับ แต่ถ้าวิ่งในระยะที่ไกลมากขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะทำให้ต้องใช้พลังงานมากขึ้นนะครับ เพราะรองเท้าค่อนข้างหนักกว่าสายทำความเร็ว ถือว่าเป็นรองเท้าที่สามารถใช้งานบ่อย ใช้งานหนัก ใช้งานซ้ำๆบ่อยๆ ในกิจวัตรประจำวัน นอกจากใช้ซ้อมวิ่งบ่อยๆ ซ้อมวิ่งประจำ รองเท้า Wave Raider ยี่สิบเจ็ด เหมาะกับใช้ในการเข้ายิม bodyweight หรือออกกำลังกายประเภทอื่นๆนะครับ ถือว่าเหมาะเลยนะครับ น่าจะมีความทนทานพอสมควรนะครับ นี่ก็เป็นรีวิวหรือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นแตกต่าง หรือมีข้อแนะนำหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่กดเข้ามารับชมและกดติดตามพบกันใหม่ความรู้เรื่องวิ่งรองเท้าวิ่งงานวิ่งในคลิปหน้า ขอบคุณครับ